นี่ เห็นไหม ชาร์จขึ้น อ่า เราเปิดไฟฉายแบบนี้ใช่ไหมครับ เราเร่ง สามารถเร่งได้ ปิดหมุนได้ อ่า เนี่ยอ่านะครับ อะ เปิดมาตรงนี้เครื่องปั่นไฟพกพา นี่นะครับ เห็นไหมเครื่องปั่นไฟ FrankTech ME02 ทดสอบในที่มืดนะครับ เปิดความสว่างหมุน นี่เห็นไหม หมุน นี่นี่นะครับ เนี่ยโอเคปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ อ่า ครับเราก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องปั่นไฟพกพา FrankTech ME02 Pocket นะครับ Power Charging Device นะครับ เป็นเครื่องปั่นไฟพกพาขนาดเล็ก เท่ากับขนาดมือถือประมาณนี้นะครับ ลักษณะของตัวเครื่องปั่นไฟก็จะเป็นลักษณะประมาณประมาณนี้ครับ จะมี USB สำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวจะมาใส่ให้ท่านดูว่ามันเสียบชาร์จยังไงนะครับ ให้ C สำหรับถ้าสมมุติว่าเราปั่นไฟไม่ทัน เราต้องการรีบใช้ไฟด่วน เราก็สามารถชาร์จโดยการใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวจะมาใส่ให้ท่านดูว่าชาร์จเข้าไปในนี้ได้ด้วยนะครับ ปุ่มก็มีปุ่มคือปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดมี 2 ทางนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า 2 ทางเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้คันโยกหมุนนะครับ หมุนเนี่ยปั่นไฟนะครับ ปั่นไฟ ตัวนี้ตัวพลาสมาคัตเตอร์ก็คือตัวจุดไฟเหมือนไฟแช็กเดี๋ยวผมจะมาใส่ที่ท่านดูนะครับ การใช้งานเนี่ยคุณสามารถกดปุ่มตัวนี้อ่าเนี่ยมีหลอดไฟคุณมีหลอดไฟเปิดมาปุ่มตัวนี้ใช่ไหมครับ เปิดมาเนี่ยเห็นไหมหลอดไฟความสว่าง เอาไว้เป็นไฟฉายได้นะครับ ตัวนี้นี่นะครับอ่าเปิดมาอีกปุ่มหนึ่งตรงนี้ปุ่มนี้นะครับปุ๊บมันจะบอก voltage นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มพลาสมาคัตเตอร์อะปุ่มพลาสมาคัตเตอร์คือยังไง คุณดูถ้ากดปุ่มนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไว้จุดไฟนะครับ ไว้จุดไฟเนี่ยเดี๋ยวจะมาใส่ที่การจุดไฟให้ดูว่ามันจุดยังไงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็คุณสามารถชาร์จอะคุณสามารถหมุนนะครับ ดูดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม คือเราปั่นไฟได้ เนี่ย ปั่นไฟขึ้นมันก็จะขึ้นนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยสี่โวลต์ ถ้าสมมุติว่า เออ เราแบบว่าเอ้ย เรารีบใช้เราก็สามารถชาร์จตรงนี้ได้นะครับ อะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูกันว่าชาร์จยังไงนะครับ ผมเสียบอะแดปเตอร์นะครับ เสียบอะแดปเตอร์ปุ๊บนี่นะครับ ชาร์จปุ๊บนี่เห็นไหมไฟเข้า ไฟเข้าจากกระพริบนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะ 4.1 โวลต์ไม่ชาร์จ นี่เห็นไหม ชาร์จปุ๊บ 6 วัตต์ เห็นไหม6 วัตต์อ่า 4.1 คือชาร์จนะครับ เป็นตัวชาร์จ ชาร์จแบตเตอรี่ ถ้าเรา ถ้าเรารีบใช้แบตแบบนี้นะครับ เป็น power bank ไว้ในตัวตัวหนึ่งนะครับ การอ่าการใช้นะครับ การชาร์จมือถือ นี่ เห็นไหม ชาร์จขึ้น อ่า นี่ นะครับ เอาใหม่ นะครับ ปุ๊บ ออกมา ถ้าสมมุติว่า อ่า สมมุติว่าเราเปิดไฟนะครับ ไฟฉาย ปุ๊บ เปิด เราเปิดไฟฉายแบบนี้ใช่ไหมครับ เราเร่ง สามารถเร่งได้ ปิดหมุนได้ อ่า เนี่ยเออนะครับ อะ เปิดมาตัวนี้ปุ๊บ นี่นะครับมาดูชาร์จ วิธีชาร์จ วิธีชาร์จปุ๊บ ดูนะครับ เสียบ นี่ เห็นไหม นี่นะครับ ปั่นไฟ คุณสามารถปั่น ปั่นได้อย่างนี้นะครับ อะ เอาใหม่ เนี่ย เปิดมาปุ๊บ ชาร์จ เห็นไหมอ่า ปั่นไฟ นี่เห็นไหม นะครับ ก็ใส่ท่านดูประมาณนี้ อ่าโอเค ดูการปั่นไฟนะครับ ปั่นไฟ อ่า นี่นะครับ อ่า เอาใหม่ ชาร์จ ปุ๊บ อ่า เครื่องปั่นไฟพกพา นี่นะครับ เห็นไหม ปุ๊บ ชาร์จ ชาร์จ นี่เห็นไหมชาร์จ นะครับ เปิดไฟ ปุ๊บเร่งไฟ อ่า เห็นไหม ปิด ปุ่มพลาสมาคัตเตอร์ โอเค เครื่องปั่นไฟพกพา FrankTech ME02 เครื่องปั่นไฟ FrankTech ME02 เครื่องปั่นไฟ FrankTech ME02 ทดสอบในที่มืดนะครับ เปิดความสว่างหมุน นี่เห็นไหม หมุน นี่นี่นะครับ เนี่ย โอเคเครื่องปั่นไฟ FrankTech ME02 เรามาจุดพลาสมาคัตเตอร์กันนะครับว่าเป็นไง นี่นะครับ เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม สุดยอดไหมครับ สุดยอดไหมนี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับอ่านี่นะครับ สุดยอดไหมจะมาดูเครื่องปั่นไฟ FrankTech ME02 นะครับ โดยใช้พลาสมาคัตเตอร์นะครับ จุดไฟว่ามันจะเป็นยังไงไหมนะครับ อะ มาดูกันเลย ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ อ่า สุดยอดไหมเนี่ยนะครับ